อ่าครับผมวันนี้เราก็มาดูเทคนิคการดูกบบวมน้ำกันนะฮะอย่างตัวเนี้ยเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าบวมน้ำก็ดูง่ายๆเลยครับประมาณนี้แต่ถ้าตัวไหนที่ก้ำกึ่งนะฮะที่เราไม่รู้ว่าเขาบวมน้ำหรือเปล่านะฮะให้จับขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ครับผมเห็นไหมฮะ จะมีถุงน้ำอะครับอยู่ที่บนหัวเนี่ยฮะเนี่ยครับคืออาการกบที่บวมน้ำนะครับซึ่งอาการเนี้ยก็เป็นอาการเดียวกับพวกเกี่ยวกับพวกโรคตาขาวกระแตเวียนอะไรประมาณนี้ครับแต่อยู่ที่ว่าจะออกอาการไปทางไหนแต่ตัวนี้ก็ออกอาการไปทางบวมน้ำก็ตามสเต็ปครับเมื่อเชื้อเข้าเป็นตาขาวก็ตายนะฮะเนี่ยครับความเสียหายของโรคนะครับ ก็วิธีป้องกันก็พยายามอย่าเลี้ยงกบให้มันแออัดเกินไปนะฮะ ครับผมแล้วก็หมั่นมีฆ่าเชื้อเมื่อเจอฝนหรืออะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ วิธีการรักษาผมก็มีบอกไว้ไปใน YouTube อี พี ที่แล้วแล้วนะครับลองศึกษาติดตามดูกันแล้วกันเนาะเทคนิคง่ายๆครับยกกบขึ้นมาอย่างนี้เราจะเห็นถุงน้ำนี่ครับอาการนี้คือกบบวมน้ำนะฮะไม่ใช่อ้วนนะครับ แยกออกให้ออกนะฮะกบอ้วนกับกบบวมน้ำ ครับผมขอบคุณมากครับ